โฮม ติลี ตลาดแตกของพี่ พี่บอกแล้วไงหยุด
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังยังครับเจ
ยังยังครับเจ๊
๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ยฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ครับ ขอขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
อ๋อฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำครับ
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำยูนิคอร์นให้ถึงมากที่สุดกว่านี้นะครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
เหนื่อย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
ขอให้นั่งรถนั่งรถ อืม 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 พี่เป้มากี่โมง อืม อืม
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยเจ๊
อืมฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันทำ
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเลยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู อยากเกี่ยวไป
ดีมาก
ฉันดิ้นน่ะ อุ้ย
ไอ้แดง มานี่เลยไป
เอ้ยอะไรเจ๊ อะไรปุ้ย
ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
นี่ไงนี่ไงถุงกบนี่ไงถุงกบอ่ะ
มานี่ มานี่ แกทำใช่ไหมเนี่ย
เปล่าเจ๊เปล่า
ไม่ใช่แกจะเป็นใครฮะแกแค้นใช่ไหมที่ฉันไล่แกออกเนี่ยแกก็เลยเอากบเนี่ยมาใส่น้ำซุปลูกค้าฉันกะให้ร้านฉันชิบหายเลยใช่ไหมฮะ
เออใช่
ก็เจ๊ไล่ฉันออกทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วแกทำข้าวของร้านฉันพังทำไมอ่ะฮะชอบอู้งานพองานไม่ฉันพังเลยทำไมล่ะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เจ๊กับลูกน้องทะเลาะกันเหรอทำไมฉันต้องมาซวยด้วยเนี่ยฮะมากินน้ำตกต้มเนี่ยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
สมน้ำหน้า
อ้าว
ถือว่าเป็นข่าวสวยแล้วกัน
อ๋อนี่ไม่ไม่สำนึกเหรอเนี่ย
ไอ้แดงช่วยเจ๊จับหน่อย
ได้เจ๊
มานี่เลยตาต่อตาฟันต่อฟันแกเอาน้ำซุปให้ลูกค้าฉันกินใช่ไหมแกก็ต้องกินน้ำซุปกบเหมือนกัน
เอาเลยเจ๊
กินเข้าไปกินเข้าไป
เจ๊เจ๊ขอด้วย
ได้เอาไปเลยเอาช่วยจับ
กินไป
เป็นไงไอ้แดงให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวเคยได้ยินคำพังเพยนี้บอกว่าไอ้แดงฮะ
ผมขอโทษเจ๊
ผมขอโทษครับเจ๊
ผมไม่น่าทำเลยเจ๊ผมขอโทษ
ผมไม่ได้ทำแบบนี้
เป็นไงล่ะทำแบบไหนก็ได้แบบนั้นแหละ
เอาอีกไหมบิ๊กแอสไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้ว
เอาอีกไหม
ไม่น่าเลย
เป็นไงล่ะ
พอแล้ว
ขอโทษครับเจ๊
จะทำอีกไหม
ผมไม่เอาแล้วผมจริงเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยอย่าอย่าเสียงดังเงียบๆลิน
ไม่ทำแล้วครับเจ๊
One.
ผู้ที่จะรักษาความเป็นไทยได้มั่นคงที่สุด ดีและเหมาะสมที่สุด ไม่มีใครอื่นนอกจากคนไทย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ณแห่งใด คนไทยมีหน้าที่ต้องรักษาความเป็นไทยเสมอ
ก่อเกิดการเรียนรู้ของมนุษย์ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว